สำหรับคนที่คิดว่าซิก้าแพงนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูตัวที่มันไม่แพงกันดีกว่า ที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันและทุกเวลาเนื่องจากงบมันประหยัดนะครับ แท่งนี้ผมได้มาในงบสองใบแดงสามใบเขียวเท่านั้นนะครับ
เป็นซิก้าแบบมัดมานะครับเขาจะมาเป็นแบบมัดมัดรวมมานะครับ ตัวนี้เขาจะไม่ได้ติดสติกเกอร์แบรนด์ไว้นะครับ แต่ว่าเป็นของโดมินิกันใช้ใบห่อด้วยฮาบาโน่นะครับผมใบห่อด้านนอกจะใช้เป็นใบฮาบาโน่ส่วนไส้ filler และ binder ด้านในจะใช้เป็นของนิการากัวทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสีของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยครับผม กลิ่นของเขาหอมมากเลยนะครับ ไม่ไม่ฉุนหอมแบบเป็นหอมแนวกลิ่นไม้กลิ่นอะไรประมาณนี้ครับ มวนไส้มาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ผมไม่แข็งเกินไปและไม่นิ่มเกินไป ส่วนตัวตูดเขาเนี่ยจะเป็นแบบมัดมา เดี๋ยวเราจะทำการตัดกันนะครับ เมื่อเราตัดแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นกรรไกรซิก้าตัดเป็นทรง V cut นะครับ เมื่อมาเขาจะเป็นเหมือนร่องเนาะอ่ะเรามาจุดกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในงบราคาเท่านี้ที่เขาใช้กันในทุกๆวันนะครับ ราคาเท่านี้ ว่ามันจะได้รสชาติประมาณไหน และมันจะ แรงขนาดไหนนะครับ หอมขนาดไหน ตอนนี้ที่ผมจุดอยู่เนี่ยควันที่มันออกมาเนี่ยหอมมากเลยนะครับ หอมมากๆ เหมือนเรากำลังเผาไม้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะใช้ได้ทุกวันจริงๆหรือเปล่า จะคุ้มค่ากับราคาที่เราเสียไปไหมนะครับ มวลของเขาขนาดนะครับผมยาวหกนิ้ว ขนาดความโตเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบลิงเกต ความแรงของเขาไม่แรงนะครับ แล้วก็ตัวด้านในเนี่ยที่มวลมาเนี่ยเขามวลมาค่อนข้างที่จะโล่งดึงง่ายนะครับ ไม่ต้องที่จะ ดึงมันแรงๆ เราสามารถดึงง่ายๆเบาๆชิวๆได้เลย รสชาติในปากมานะครับผมมีความเค็มมีความครีมมี่อยู่ในปาก มันหอมมากจริงๆเป็นกลิ่นไม้ติดอยู่ในปากเลยนะครับ ไม่มีความเผ็ด และไม่มีความขม ซึ่ง ในสองใบแดงกับสามใบเขียวอะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ซึ่งมัน ผมว่ามันโอเคมากเลยอ่ะมันมันคุ้มมากเลยอ่ะ หอมมาก กลิ่นไม้หอมมากนะครับ กลิ่นจะคล้ายๆออกเหมือนไม้ซีดา ไม้ที่ว่าเขาจะทำเป็นกล่องเก็บซิก้านะครับ กลิ่นจะออกไม้แบบอย่างนั้นเลย ซึ่งเวลาเขาเผาไหม้มาเนี่ย กลิ่นของน้ำมันหอมเขาอะ ฟินมากครับ การเผาไหม้เขาค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถ้าสังเกตจากขี้เถ้า และส่วนความแรงจะอยู่ที่อ่อนถึงปานกลางนะครับ ผมจะไม่ได้เป็นปานกลางค่อนเข้ม ซึ่ง จะเป็นแนวแบบว่าชิลๆนะครับ ที่เราจะไม่ต้องไปจิบกับไวน์หรือว่าเอาไว้จิบกับเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราสามารถสูบมันเพียวๆได้เลย แต่วันนี้ผมเอามาสูบตัวกาแฟนะครับ โอ้ว้าว ตัวซิก้านะครับผมที่ผมสัมผัสได้นะ ตัวซิก้าเนี่ยมีความหอมของไม้ และเป็นกลิ่นโกโก้เข้มนะครับ พอเราจิบกาแฟเข้าไปเนี่ย มันจะมีกลิ่นกาแฟออกมาด้วย เวลาเราสูบเข้าไปปุ๊บแล้วเราพ่นออกมาเนี่ย มันจะมีทั้งกลิ่นไม้กลิ่นกาแฟผสมครีมมี่กันอยู่ในปาก มีความมันอยู่ในปาก สุดยอดมากผมบอกเลยตัวนี้แนะนำมากครับ เพราะบางทีมีหลายคนนะครับที่ว่าจะติด แบรนด์ดังๆ แล้วจะไม่ได้เปิดใจลอง ตัวที่ไม่ได้ใส่เป็นสติกเกอร์แบรนด์นะครับผมไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลยเผลอๆดีกว่าที่ติดสติกเกอร์แบรนด์ด้วยซ้ำนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าเขา สุดยอดมากๆ หอมมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอไป จิบกาแฟกับสูบซิก้าแบบชิลๆที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับผมหากใครชอบคอนเทนต์แนวนี้กด
ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวซิการ์หรือว่าจะเป็นรีวิวไปด้วยนะครับผม
ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ